สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุวรรณา เลาหชัย เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2526 ปัจจุบันอายุ 37 ปี ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วิชาเอก เทคโนโลยีสารสนเทศ ปี พ.ศ. 2549 จบประกาศนียบัตรบัณฑิต ป.บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วิชาเอก หลักสูตรและการสอน ปี พ.ศ. 2554 จบปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี วิชาเอก การบริหารการศึกษา ปี พ.ศ. 2561 ประวัติการรับราชการ การทำงาน เริ่มทำงานเป็นครูเอกชน ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาดารุณาราชบุรี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2549 ถึง 2557 เป็นเวลา 8 ปี จากนั้นสอบบรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนรุจิรพัฒน์ ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2557 ถึง 2562 เป็นเวลา 4 ปี และได้ทำเรื่องย้ายมาบรรจุและแต่งตั้ง ณ โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2562 จนถึงปัจจุบัน ด้านที่ 1 วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของทางราชการอย่างเคร่งครัด ไม่เคยละเมิดหรือกระทำผิดกฎหมาย ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายสุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะ แต่งกายด้วยผ้าไทยในโอกาสวันสำคัญต่างๆ ปฏิบัติงานตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาด้วยความเต็มใจ และปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ เต็มความสามารถที่มี เสียสละและทุ่มเททั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ และกำลังสติปัญญา ซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ โดยได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่เวรยามรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการ และดูแลทรัพย์สินของทางราชการตลอดระยะเวลาที่อยู่เวรและการมาปฏิบัติหน้าที่ราชการ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานโดยยึดถือหลักความสามัคคีในหมู่คณะ และวัฒนธรรมที่ดีงามขององค์กร โดยเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมงานแสดงความคิดเห็น ยินดีรับฟัง และเคารพต่อความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ทอดทิ้งงาน ไม่ทอดทิ้งเพื่อนร่วมงานเมื่อเจอปัญหา ช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยความจริงใจ เช่น เข้าสอนแทนเพื่อนที่ลา ให้คำปรึกษาในทุกโอกาส แสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมงานที่ประสบความสำเร็จในการงานและเรื่องส่วนตัวด้วยความจริงใจ บริจาคทรัพย์ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส และทำนุบำรุงศาสนา ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนร่วมงานและชุมชนได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จ เช่น งานวิชาการของโรงเรียน งานกีฬาโรงเรียน งานวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมขององค์กรมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าได้มุ่งมั่นพัฒนางานด้วยความกระตือรือร้น ทั้งด้านการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ให้เป็นคนเก่ง คนดี มีปัญญา มีความสุข จึงได้มีการศึกษาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบและจัดทำแผนการสอน จัดทำสื่อ นวัตกรรม และเตรียมกิจกรรมล่วงหน้า พร้อมนำไปสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ อีกทั้งมีความขยัน อดทนในการทำงาน ตั้งใจมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และเข้าร่วมอบรม ประชุมสัมมนา ศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาตนเอง เพิ่มพูนความรู้ ความสามารถ และทักษะวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ และนำความรู้ที่ได้รับมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน การปฏิบัติงานของผู้รับการประเมิน ด้านการปฏิบัติการสอนโดยสรุปคือ ปฏิบัติการสอนจำนวน 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แบ่งเป็นรายวิชาวิทยาการคำนวณ สังคม ประวัติศาสตร์ ลูกเสือและเนตรนารี แนะแนว ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชุมนุม สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ด้านการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ คือ 1. ครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 2. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคม ศาสนา และวัฒนธรรม 3. หัวหน้าฝ่ายวิชาการระดับชั้นมัธยมศึกษา 4. หัวหน้าโครงการการพัฒนาผู้เรียนด้าน ICT 5. หัวหน้าโครงการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร 6. หัวหน้าโครงการส่งเสริมระเบียบวินัยและประชาธิปไตยในโรงเรียน 7. ครูเวรประจำวันพุธและวันหยุดราชการ 8. ปฏิบัติหน้าที่ผลิตสื่อวิดีทัศน์แนะนำโรงเรียนและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน 9. ปฏิบัติหน้าที่ดูแลโรงผลิตน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ ผลิตน้ำดื่มและจัดทำบัญชี ในระหว่างปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้ โดยการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์จากเพื่อนร่วมงาน ทั้งในสถานศึกษา ในองค์กร และองค์กรอื่น เพื่อให้ได้รับความรู้ใหม่ ประสบการณ์ใหม่ที่เป็นความรู้ที่ทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ สามารถนำความรู้และประสบการณ์ใหม่ มาพัฒนาปรับปรุงงานในองค์กรให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายขององค์กร ตลอดจนถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ใหม่ ต่อเพื่อนร่วมงานในสถานศึกษา และส่งเสริมความรู้ให้กับนักเรียนได้ดังนี้ ข้าพเจ้าได้ฝึกสอนและส่งนักเรียนตัวแทน เข้าประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 แข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ได้รางวัลเหรียญทอง นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้เป็นผู้จัดทำผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมต่อต้านทุจริต ประจำปีพุทธศักราช 2563 ชื่อผลงาน นวัตกรรมทำจากดิน การทำดินปุ๋ยหมักชีวภาพ ได้รับรางวัลชมเชย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ